สวัสดีครับพบกับผม BOSS RAINDROP นะครับผมกับรายการ RD-Vlog ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับของ RD-Vlog ของเราวันนี้คือรุ่นน้องผมมันโทรบอกว่ามันจะเข้ามาตัดผมไอเราเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอเคงั้นมึงมาเลยยังไงก็เดี๋ยวรุ่นน้องผมเข้ามาก็เดี๋ยวเราไปเจอรุ่นน้องกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS RAINDROP ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปทักทายรุ่นน้องกันเลยดีกว่า ไปโอเคครับผมหลังจากที่เรารอกันมาอันเหมือนกันนะจากฟ้าสว่างเนี่ยตอนนี้ฟ้ามืดแล้วเนี่ยน้องรุ่นน้องผมเพิ่งมาครับผมเดี๋ยวเราไปทักทายมันดีกว่าโอเคครับผม นี่น้องชื่ออะไรครับ
ครับซีซ่าครับ
มาซะมืดเลยนะนัดกูไว้หกโมงมาเกือบสองทุ่ม
โอ้โห ดีรถมันติดหน่อย
<laughs> วันนี้จะมาตัดผมทรงอะไรนะ
อ่าทรงฮันซอจุนนะ
มาจากซีรีส์เรื่องไหนครับ
อ่าความลับนางฟ้า
How do you do? 어떻게 지내? 난 아무래
ไปหาดูได้ตามไหนว่า
มีแอปอะไร
ชื่อแอปเหรอ
เหลืองๆอ่ะนั่นแหละ
ถามคำหนึ่งไอไอไอที่ไอที่ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยดูตามเมียใช่ไหมหรือว่า
น่าเพราะว่าน่าจะมี ฮะที่เรื่องเนี้ยมันสร้างมาจากอ่าการ์ตูนในเว็บตูน
อ๋อ
อ่า
คืออ่านในเว็บตูนมาก่อนเลยเลยไปดูโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตัดผมทรงอะไรนะครับ
ใช่ ฮันซอจุนครับฮันซอจุน
โอเคเดี๋ยวไปดูกันฮันซอจุนมันจะเป็นยังไงไปครับ
How do you do? 어떻게 지내? 난 아무래도 괜
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับทรงฮันซอจุนนะครับผมของน้องชายผมมันอยากให้ตัดผมก็เลยตัดให้ก็ลองดูว่าเหมือนหรือคล้ายหรือว่ายังไงผมก็พยายาม adapt ให้เข้ากับน้องเขาที่สุดนะให้เหมาะกับตัวตนน้องเขาที่สุดนะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็หมดเวลาของ RD-Vlog อี พี ที่สามนะครับเดี๋ยวติดตามใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS RAINDROP ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกัน RD-Vlog อี พี ที่สามผมสำหรับ อี พี นี้ผม BOSS RAINDROP ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็สวัสดีครับ